แล้วนะบอกว่าได้ฟ้อง ระวังเด้อลงหม้อเด้อลงหม้อเด้อ
ครับเพิ่นยกเอาฮะ
จับเด้อจับเด้อให้มันไหล
ขอไม่ร้อยเลยลูก ขอไม่ร้อยเนี่ย ลูกพญาบอกขอไม่ร้อยสองตัวแล้วเร็วๆใครไปบอกก่อนกันเร็วๆ จันทพรมาพี่จันทพร สมพรมานี่สมพร จันทพรมานี่
นี่ครับก็เป็นพิธีการครับ ตอนนี้กำลัง เคลื่อนศพพ่อหลอดนะ มาจากบ้านเลขที่ตองหาครับ มีลูกมีหลานมี พี่น้องครับ พากัน ใส่วิธีการจกเอา
ยาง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 จะซ่า
แหล่พอมัน
ไม่ไงว่าเบิ่งหน้าเรียกรถเจ้าของ
แหวนเขียว
เดี๋ยว หาทางแหลมมัน อืม พอแล้วมั้งเลย ครับ ซอยซอยจนยก โอ้ยเสียดายตะเกียนี่ละ เอาว่าเราสูงแต่แค่ย่อไหมล่ะ
ร้อยร้อยเจ็ดสิบอันนี้ร้อยหกสิบห้า
เราหาใครกับผู้นั้นน่ะเดี๋ยวนะกูมูนะ
เออนั่นล่ะเนี่ย ว่ามันให้เบาว่าแม่นจนเราหาผู้ใด
ร่างการจอยแห้งสั่น แม่นพ่อ เออเราหัก
มันอยู่หนาพอดี
เป็นไงพี่จอย พี่จอยส่งหนักไอ้เนี่ย
ไปเปิดบ้างไว้กับพูดแล้วว่าตอนนั้นอะไรอยู่ ผู้ใดแบกรักผู้ใดแบกเล่าคักผู้ใดถือเลขมานะ แต่นี่รักเลยนะ เดี๋ยวผู้บริหารอยู่นี่เลย
อ่านี่ครับ
หลาย เจ็ดสิบเอ็ดเป็นว่า หรือเราเด็ดคนน่าจะเก่งหมด
กำลัง เคลื่อนนะฮะศพนะครับของพ่อหลอด เข้าสู่เมรุนะครับตอนนี้ฮะ
ใจเย็นเด้ออย่าดันอย่าดัน เดี๋ยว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 
นี่ครับพี่น้องครับ
ไปไปไป
เอาอันนี้ก็คือบรรยากาศ การนำร่างนะครับของพ่อหลอดนะครับเสียงอีสานนะครับมา สู่เมรุนะครับ ลานเพลินหลังบ้านเนาะ นี่ก็คือพิธีการต่างๆนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับ
วิญญาณธาตุ ยา ตา สัมปยุตตานันจะธัมมา นา อา รามนาปะ